สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับวังนะครับที่เดิมที่บริษัทเพชรยนต์เสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพนะครับสวัสดีนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ติดตาม YouTube Channel รถมือสองใบวังนะครับเราวันนี้เราวันนี้ผมมาอยู่ที่โกดังสามนะฮะบริษัทเพชรยนต์นะครับนะเรามีรถให้ท่านผู้ชมเลือกมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นเก๋งเล็กเก๋งใหญ่กระบะนะครับนะรถครอบครัว เอส ยู วี พี พี วี นะฮะหรือจะเป็นรถรถตู้นะครับเราก็มีนะครับเรามีให้ท่านผู้ชมเลือกมากกว่าสามร้อยห้าสิบคันนะครับ วันนี้นะครับผมมาจะรีวิวอีกหนึ่งคันนะครับเป็นรถเพิ่งเข้ามาเพิ่งเพิ่งเข้ามาใหม่นะฮะเพิ่งมาประมาณสองวันนะฮะคันนี้ นะรถสดๆร้อนๆสวยๆงามๆกับ Honda Freed นะฮะคันนี้จะเป็นรถครอบครัวขนาดเล็กนะครับนะเป็นระบบประตูทั้งสองข้างเป็นระบบไฟฟ้าเป็นรถครอบครัวขนาดเล็กนั่นเองนะฮะเป็น Honda Freed ซึ่งเป็นรถที่ค่อนข้างหายากนะครับดังนั้นที่จะเข้ามานะฮะก็ สองสาม เดือนที่แล้วเข้ามาสองคันนะเพิ่งจะเข้ามาล่าสุดก็คันนี้เลยนะครับ นะฮะก็คันที่ค่อนข้างจะหายากไม่ว่าจะเป็นสีดำสีบรอนซ์เงินหรือสีขาวนะครับทุกสี คันนี้รถนี้ยังไม่ได้ไม่ไม่มีไม่มีการผลิตแล้วนะครับก็รถที่ค่อนข้างจะหายากกันนิดหนึ่งนะฮะราคาก็ราคาดีนะครับราคาดีนะฮะขายต่อได้เลยนะฮะ คันนี้ก็จะเป็น Honda Freed นะครับ หนึ่งจุดห้า เอส อี นะครับปี สองพันสิบสอง จดปี สองพันสิบสาม คันนี้เลขไมล์การใช้งานอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่น นะครับบริษัทเพชรยนต์นะครับตั้งราคาขายอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนี้ผ่อนสบายๆนะครับนะเดือนละเดือนละประมาณ แปดพัน กว่าบาทผ่อนนานสุดแปดสิบสี่งวดนะฮะแล้วก็ได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะครับนะคันนี้ในส่วนของตัวรถนะครับนะโครงสร้างรถเดิมโครงสร้างเดิมนะครับไม่มีชนหนักชนเบาพลิกคว่ำ modify ตัดต่อไฟไหม้จมน้ำอย่างแน่นอนนะครับรถเราเราจะซีเรียสในเรื่องของโครงสร้างนะครับเราซื้อรถทุกคันของเราเนี่ยเออเป็นโครงสร้างเดิมนะครับรถเกรด A เกรดพรีเมียมเลยนะฮะ แล้วก็ตามสโลแกนของบริษัทเลยนะครับคัดรถสวยคุณภาพเกรด A นะฮะรถทุกคันก็จะเป็นเกรด A ทุกคันเลยนะฮะในส่วนของรายละเอียดของคันนี้นะครับจะเป็น Honda Freed นะครับ หนึ่งจุดห้า เอส อี ปี สิบสองจุดสิบสาม นะคันนี้มาพร้อมในเรื่องของตัวกระจังหน้านะครับแถบใหญ่จะเป็นสีโครเมียมและแถบเล็กจะเป็นสองเส้นนะครับนะสีโครเมียมเช่นกันโลโก้ตรงกลางนะครับสวยๆงามๆใหญ่ๆแบบนี้เลยตัวรังผึ้งนะครับจะเป็นสีดำด้านนะฮะในส่วนของชุดโครงไฟหน้านะครับเป็น multi-reflector หรือไฟหลอดไส้นะครับไฟเลี้ยวไฟถอยนะครับอยู่ในกรอบเดียวกันนะครับในส่วนของสเกิร์ตหน้านะครับก็มีนะครับแต่คันนี้ยังไม่ได้ในส่วนของไฟตัดหมอกนะฮะก็จะมีในส่วนของสเกิร์ตหน้านะครับเป็นสีดำคันนี้จะเป็นสีดำนะครับป้ายทะเบียนหกสามแปดสามนนทบุรีนนทบุรีนะครับเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนอีกรอบหนึ่งนะครับเป็นป้ายทะเบียนกรุงเทพนะครับ เลขก็จะ run มาอีกรอบหนึ่งนะครับแต่ว่าคันนี้จะเป็นหกสามแปดสามไปนนท์นะฮะ ในส่วนของโครงสร้างนะครับเดิมนะครับฝากระโปรงเดิมนะครับเดิมจากโรงงาน รถสวยๆงามๆนะครับฝากระโปรงไม่มีรอยรอยร้าวนะครับนะฝากระโปรงเดิมรถสวยในส่วนของกระจกบานใหญ่ด้านหน้านะครับเป็นกระจกเดิมจากโรงงานนะครับ Honda นะครับตามมา Honda อย่างชัดเจนไม่มีริ้วรอยนะครับไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวแต่อย่างใด ไปปัดใบปัดน้ำฝนคู่หน้าอยู่ในสภาพสมบูรณ์เช่นกัน นะครับ ในส่วนของตัวแก้มรถนะครับติดในเรื่องของไฟเลี้ยวนะฮะแก้มรถอีกสองจุดนะครับทั้งคู่เลยซ้ายขวาติดให้เรียบร้อยนะครับในส่วนของ ล้อนะครับเป็นล้ออลอยนะครับสี่รูร้อยนะครับเป็นล้อแม็ก two-tone ปัดเงาดิสเบรกคู่หน้านะครับได้ยางของ Bridgestone นะครับยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับสัปดาห์ที่ สามสิบเจ็ด นะฮะในส่วนของขนาดขอบยางคันนี้ก็ หนึ่งร้อยแปดสิบห้าทับหกสิบห้า ขอบ สิบห้า นั่นเองนะครับดอกยางเหลือๆนะครับปี ยี่สิบเอ็ด นะยังใช้งานได้อีกหลายหมื่นโลซุ้มล้อภายในเดิมนะครับซุ้มล้อภายในเดิมนะเบ้าโช้คเดิมตัวน็อตเดิมไม่มีการเคลื่อนไหวรถสวยนะครับโครงสร้างรถเดิมนะครับนะ นะครับสีเดียวสีสีโรงงานนะครับคันนี้จะเป็นสีโรงงานนะครับเป็นสีดำนะครับนะกระจกมองข้างก็เป็นกระจกมองข้าง เป็นผ้าปิดไฟฟ้านะครับผ้าปิดไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับนะสภาพดีนะกระจกเดิมจากโรงงานมีคิ้วกันสาดแต่งให้เรียบร้อยนะครับรอบบานในส่วนของหลังคาก็สวยๆงามๆนะไม่มีรอยรอยนะครับที่มือจับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับนะกระจกเดิมเป็นกระจกนิรภัยและเป็นกระจกที่เป็นกระจกเดิมจากโรงงานติดฟิล์มรอบคันนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยนะครับนะเดิมๆจากโรงงานสวยๆงามๆนะ ใช้งานปกตินะเป็นออโต้แบบนี้เลยนะครับนะ เป็นในเรื่องของตัวบานประตูออโต้เรียบร้อยคันนี้นะครับทั้งซ้ายขวานะครับเป็นออโต้หมดแล้วนะฮะ นะครับนะสามารถเปิดจากด้านหน้าฝั่งคนขับก็ได้หรือจะเปิดจากด้านข้างจากด้านข้างนะก็ได้เหมือนกันในส่วนของล้อหลังนะครับเป็นดัมเบรกนะครับนะล้อลอยล้อแม็ก two-tone บัตรเงาสี่รูร้อยนะครับยางของ Bridgestone นะยางปียี่สิบเอ็ดขอบสิบหกนะครับซุ้มล้อภายในเดิมยางอะไหล่มีครบนะอุปกรณ์เครื่องมือถุงเครื่องมือนะครับแม่แรงต่างๆอยู่ครบนะครับคันนี้คาซีนะครับคาซีเดิม นะ อันนี้ก็ในส่วนของเชื้อเพลิงนะครับรองรับในเรื่องของเชื้อเพลิง อี ยี่สิบ นะครับ อี ยี่สิบ ขึ้นไปนะครับ เก้าห้าเก้าหนึ่ง นะใช้งานได้ปกตินะครับในส่วนของตัวสติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบนะ Honda ต่างๆนะข้อควรระวังต่างๆอันนี้คืออยู่ครบแล้วนะครับนะ ในส่วนของด้านบนนะครับหลังคาสวยมาพร้อมในเรื่องของตัวสปอยเลอร์นะครับนะสปอยเลอร์สวยงามนะครับคันนี้สปอยเลอร์เดิมๆอยู่นะครับนะตัวบอสตัวสปอยเลอร์ในส่วนของตัวรถนะครับนะ ในส่วนของตัวโลโก้อยู่ครบใบปัดน้ำฝนด้านหลังก็พร้อมระบบไล่ฝ้าโลโก้ Freed นะครับ Honda คิ้วนะฮะโครเมียมสวยงาม ในส่วนของตัวไฟท้ายเป็นหลอดไส้นะครับนะไฟท้ายเป็นหลอดไส้มีมีตัวเซ็นเซอร์นะครับอีกสองจุดด้านหลังตัวสเกิร์ตหลังตรงสเกิร์ตหลังนั่นเองนะครับ ในส่วนของกล้องนะครับคันนี้นะครับยังไม่มีกล้องถอยหลังให้นะฮะ ยังไม่มีกล้องถอยหลังนะครับไม่มีกล้องให้นะครับ สวยงามนะในส่วนของตัวรายละเอียดนะครับ ฝาท้ายนะฮะฝาท้ายนะครับเปิดได้เลยนะครับเปิดจากด้านหลังได้เลย ระบบโช้คอัพต่างๆโครงสร้างของฝาท้ายตัวน็อตไม่มีขยับนะครับ นะมีตัวอักษรอยู่ครบนะในเรื่องของตัวโช้คอัพต่างๆอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะน็อตเดิม รอยซีลเดิมนะครับรางน้ำเดิมนะ ตรงนี้รายละเอียดของตัวน็อตเดิมนะ รถสวยเลยนะเรื่องของตัวโครงสร้าง เดิมๆรอบคันนะครับในเรื่องของตัวโครงสร้างภายในนะเป็นรถเป็นรถครอบครัวนะครับนะเป็นรถครอบครัวหกที่นั่งนะครับนะด้านหลังก็มีสามตอนนะครับนะสามารถพับเก็บได้นะครับเพิ่มพื้นที่ในเรื่องของ ในเรื่องของเก็บสัมภาระมากขึ้นนะฮะอุปกรณ์แม่แรงเครื่องมืออยู่ครบนะฮะคันนี้มีไฟนะครับนะไฟด้านบนเป็นไฟท้ายนะครับเป็นไฟส่องภายในนะครับเรียบร้อย นะสวยอีกสวยงามๆอีกหนึ่งคัน นะครับโครงสร้างเดิมนะครับด้านข้างก็เช่นกันนะครับเป็นรถสีดำนะครับ รถสีดำสภาพสวยเลยนะสภาพสวยได้ยางของ Bridgestone ทุกทุกล้อนะครับยาง Bridgestone ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ขอบ สิบหก นั่นเอง นะครับแล้วก็คิ้วกันสาดเรียบร้อยนะครับประตูเปิดไฟฟ้านะครับทั้งสองบานนะครับนะประตูเองก็ยังมีพลาสติกหุ้มนะฮะในเรื่องของตัวพลาสติกยังเหลือนะฮะเป็นเบาะหนังนะครับคันนี้ก็จะเป็นเบาะหนังทั้งหมดเลยนะครับทั้งทั้งสามตอนนะตอนตอนหน้าตอนกลางแล้วก็ตอนหลังนะฮะ เพดานเป็นคาบผ้ากำมะหยี่นะครับนะเบาะเขาก็จะมีที่พับมือด้วยนะครับนะทุก นะทุกทุกทุกของเก้าอี้นั่งเลยนะครับมันจะมีที่พักมือแต่โครงสร้างของรถเดิมนะครับลานเลื่อนต่างๆตัวโครงสร้างน็อตเดิมโครงสร้างเดิมเสา A เสา B อยู่ครบน็อตเดิมไม่มีขยับ แล้วก็เวลาเปิดไฟเปิดประตูประตูบานไฟฟ้าเนี่ยหรือประตูลานไฟฟ้าหรือบานเลื่อนไฟฟ้าเนี่ยจะไม่มีเสียงเลยนะฮะ จะมีเสียงเอียดเอียดหรือเสียงอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดจากความการสึกหรอนั้นไม่มี นะครับ สวยงามนะคันนี้นะ กุญแจนะฮะจะเป็นกุญแจรีโมทนะฮะนะกุญแจเองนะครับสามารถเปิดจากกุญแจได้นะฮะ แค่กดอย่างเดียวนะครับนะ ก็คือนะเห็นไหมแค่กดที่กุญแจ ประตูก็จะเปิดอัตโนมัติ นะครับเปิดได้อัตโนมัติเลย นะรถสวยนะที่กุญแจก็สามารถเปิดได้เช่นกัน ในเรื่องของรายละเอียดบานประตูนะครับฝั่งคนขับนะโครงสร้างเดิมนะครับเม็ดอาร์ตเดิมนะครับน็อตเดิมแล้วก็มีขยับ เลยนะฮะโครงสร้างเดิมๆสวยๆแผ่นประตูก็จะเป็นสีดำโทนสีดำนะแผ่นควบคุมก็จะเป็นกระจกหน้าต่างไฟฟ้าฝั่งออโต้เป็นฝั่งคนขับเซ็นทรัลล็อกที่ล็อกกระจกต่างๆโครงสร้างภายในทั้งเสา A ต่างๆอยู่ครบ เลยนะฮะสติ๊กเกอร์บอกลมยางนะครับคันนี้ก็อยู่ครบเสา B นะฮะ แต่ที่ที่สำคัญเลยนะเราต้องไปดูในส่วนของตัวเม็ดอาร์ตนะครับนะเม็ดอาร์ตเดิมนะครับเม็ดอาร์ตเดิมไม่มีในประวัติการ modify หรือประวัติในเรื่องของตัวพลิกคว่ำนะฮะเม็ดอาร์ตเดิมเช่นกัน นะฮะราคาสวยนะครับราคาเดิมๆนะราคาเดิมๆนะ สวยๆงามๆแล้วก็เบาะเองก็จะเป็นเบาะปรับมือทั้งสองฝั่งนะครับ เป็นเบาะปรับมือทั้งสองฝั่งเลยนะครับนะเป็นเบาะหนังปรับมือทั้งสองฝั่งมีที่วางแก้วเรียบร้อยนะครับนะตอนนี้ก็มีแผงควบคุมนะครับนะกระจกหน้าต่างไฟฟ้าพับปิดไฟฟ้านะครับ ที่ที่เปิดปิดนะที่เปิดปิดต่างๆอยู่ครบ นะครับอยู่ครบเลยนะคันนี้งามๆอีกหนึ่งคัน ในส่วนของเลขไมล์นะเลขไมล์คันนี้เรามาดูกันเลขไมล์กันนิดหนึ่งนะครับ เลขไมล์คันนี้นะครับ เลขไมล์คันนี้นะฮะก็เลขไมล์อยู่ที่หนึ่งแสน เก้าหมื่นหกพันเจ็ดร้อยหกสิบเก้านะครับเป็นเลขไมล์เดิมไม่มีการกรอไมล์เป็นเลขไมล์ที่เป็น ดิจิตอลนะฮะเป็นเป็นดิจิตอลด้วยนะครับนะพวงมาลัย multi แอร์แบ็กคู่หน้าเรียบร้อยนะครับนะเป็นรถทรงสไตล์ญี่ปุ่นนะเป็นรถทรงสไตล์ญี่ปุ่นเลยนะครับเล็กๆมีทางเดินด้านข้างตรงกลางด้วยนะครับจอในเรื่องของตัวเครื่องเสียงเดิมจากโรงงานนะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับใช้งานปกติ นะฮะเครื่องเสียงได้นะครับเครื่องเสียงก็ไพเราะอยู่นะครับในเรื่องของตัวเกียร์เกียร์ออโต้นะฮะ นะที่ช่องระบายอากาศมีสี่จุดแล้วก็แอร์เป็นแอร์ออโต้เช่นกันนะครับ นะเป็นแอร์ออโต้ใช้งานปกติเช่นกันนะครับ ในส่วนของที่ power outlet นะครับตรงนี้ก็มี power outlet ก็มีที่วางแก้วหลายจุด นะที่วางของได้นะครับตรงนี้ ในส่วนของตัวรายละเอียดรถนะครับเดิมๆนะครับ กระจกมองหลังนะครับนะแล้วก็ที่บังแดดพร้อมกระจกทั้งสองฝั่งนะครับอยู่ในสภาพสมบูรณ์สวยงาม นะภายในสะอาดสะอาดแล้วก็มีทางเดินนะฮะ นะออกแบบที่มีทางเดินได้นะครับเพราะว่ารถญี่ปุ่นนะครับก็พื้นที่จำกัดในการจอดรถนะครับทำให้ คนขับหรือผู้โดยสารเนี่ยจอดเสร็จปุ๊บก็จะเดินทางแคบๆออกจากฝาท้ายได้เลยนะฮะก็มันเป็นรูปแบบ นะของประเทศญี่ปุ่นแต่ว่าใช้กับใช้กับบ้านเราก็ได้เหมือนกันบ้านเราพื้นที่ในการจับในการจอดรถค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะฮะ ในส่วนของตัว เอ่อเครื่องยนต์นะคันนี้เรามาดูเรื่องของเครื่องยนต์กันนิดหนึ่งนะครับ ฝาท้ายนะครับเบาๆนะครับในเรื่องของฝากระโปรงนะครับของตัว รุ่นนี้ จะมีลักษณะเบานิดหนึ่งนะฮะก็ไม่ได้หนักมากนะครับ ไม่ได้หนักมาก นะครับรายละเอียดของเครื่องยนต์นะครับจะเป็นเครื่องยนต์อ่าเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับสี่สูบนะครับซอสสิบหกวาล์วนะครับเป็นเครื่องยนต์ i VTEC นะฮะ Honda i VTEC นั่นเองนะโครงสร้างภายใน marking ต่างๆ คิว ซี mark ต่างๆอยู่ครบไม่มีคราบน้ำมันนะเบรกเบรกก็จะเป็นเบรก เอ บี เอส แบตเตอรี่ของแบตเตอรี่แห้งของ Amaron นะฮะในส่วนของอัตรากำลังแรงม้าคันนี้อยู่สูงสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบแปดแรงม้านะครับเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ตัว เอส อี นั่นเองนะครับโครงสร้างเดิมนะครับ น็อตเดิมไม่มีขยับรอยซีลเดิมเช่นกันนะครับนะแผ่นกันความร้อนสติกเกอร์บาร์โค้ดต่างๆอยู่ครบเลยนะฮะอยู่ครบเลยน็อตเดิมไม่มีขยับเลยนะโครงสร้างด้านข้างโครงสร้างด้านข้างของตัวรถไม่ว่าจะเป็นตัว R ตัว L นะครับอยู่ครบนะด้านหน้านะครับ ระบบของเหลวนะครับเราดูแลให้นะครับของเราทั้งระบบเลยเราดูแลให้นะสำหรับคันนี้เลยนะครับ ก็ฝากอีกหนึ่งคันสำหรับท่านผู้ชมกำลังมองมองหารถครอบครัวนะฮะรถครอบครัวขนาดเล็กหกที่นั่งกับ Honda Freed คันนี้ผมแนะนำอีกหนึ่งคันรถสวยๆงามๆโครงสร้างเดิมไม่มีประวัติการชนหนักชนเบานะครับเช็คประวัติศูนย์ได้กับ Honda Freed นะครับ หนึ่งจุดห้า เอส อี ปี สองพันสิบสอง จด สองพันสิบสาม เลขไมล์แสนเก้านะครับราคาขาย สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผ่อน แปดพัน นะครับทุกอาชีพออกรถได้นะครับผ่อนนานสุดอยู่ที่ เจ็ดสิบสองถึงแปดสิบสี่งวดนะฮะสวยๆงามๆฝากอีกหนึ่งคันนะครับสามารถที่จะมาชมรถจริงได้นะครับที่บริษัทเพชรยนต์นะครับเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งมีนบุรีนะครับติดต่อผมเซลวังนะครับศูนย์ หก สอง หนึ่ง แปด สาม เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ นะฮะแอดไลน์มาคุยกันได้เลยนะฮะ ฝากกดไลค์กดฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe ในช่อง YouTube Channel รถมือสองใบวังด้วยนะครับวันนี้ผมวังนะครับขอตัวลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ก่อนนะครับนะ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ